สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์ดาวุฒิสิริเจริญ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم <coughs> رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل أمورنا واشرح صدورنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความจำเริญจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานมายังพี่น้อง ที่ร่วมรับฟังรับชมทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราเนี่ยได้กลับมาเจอกัน มาคุยกันนะครับในเรื่องราวที่เป็นหลักการศาสนาของเรา เรายังอยู่ในคำสั่งเสียนะครับ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ท่านนบีได้สั่งเสียกับท่านอบูฮุรอยเราะห์ ท่านนบีเนี่ยนะครับได้สั่งเสียกับท่านอบูฮุรอยเราะห์3ประการด้วยกัน ละหมาดดุฮา ไปแล้วนะครับ วะศอลาตินวิตร และ ประการต่อมาที่ท่านนบีสั่งเสียนะครับ ก็คือ ให้ละหมาด วิเตร ละหมาดวิเตรเนี่ยนะครับพี่น้อง วิเตรก็คือละหมาดที่เป็นจำนวนคี่ รูปแบบนะครับ รูปแบบในการทำละหมาดวิเตรเนี่ยมีอยู่2รูปแบบด้วยกัน 1ละหมาดรวดเดียว3รอกะอัต จริงๆแล้วละหมาดวิเตรเนี่ยจำนวนคี่จะละหมาด1รอกะอัตก็ได้ หรือ1 3 5ได้ นะครับ ละหมาด ทีเดียวรวด3รอกะอัตเลยได้หรือละหมาด2รอกะอัตให้สลาม1ครั้งแล้วขึ้นมาละหมาดอีก1รอกะอัต แบบนี้ได้นะครับ <coughs> เพราะว่า การละหมาดวิเตรเนี่ยนะครับพี่น้อง เป็นละหมาด ที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย รัก นะนบีชอบนะครับ ในการละหมาดวิเตรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะวิตรุนยุฮิบบุลวิตร ฟะเอาติรูยาอะฮลัลกุรอานอัลลอฮ์เนี่ยองค์เดียวนะครับ และพระองค์ชอบ จำนวนขี้ ฟะเอาติรูพวกท่านจงทำวิเตรกัน ยาอะฮลัลกุรอานโอ้ชาวกุรอานทั้งหลาย หมายถึงพวกเราเนี่ยนะครับนบีว่า สำนวนนี้อุลามะบางท่านเนี่ยนะครับบอกว่าไอ้การละหมาดวิเตรเนี่ย เป็นฟัรดูด้วยซ้ำไปเป็นวาญิบจำเป็นต้องทำด้วยซ้ำไป นะครับ ท่าน อุลามะได้บอกว่าความประเสริฐของการละหมาดวิเตรเนี่ยนะครับพี่น้องมินอะฮับบิศศอลาวาติอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นอามัน หรือเป็นการละหมาดที่ท่านนบีรัก มากที่รักมาก ฟากานะยุฮาฟิซุอะลัยฮาฮัตตาอิซากานะมุซาฟิรอน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะรักษาการละหมาดวิเตรตลอดเลยจน แม้กระทั่งท่านจะอยู่ในการเดินทางก็ตามแต่ แต่จุมฮุรอุลามะ นักวิชาการที่เป็นจุมฮุรเนี่ยนะครับบอกว่าการละหมาดวิเตรเนี่ย อันอาลาอันนะฮาซุนนะฮ์มุอักกะดะเป็นสุนัตมุอักกัด สุนัตมุอักกัดแปลว่าเป็นสุนัตที่แข็งแรงพี่น้องแข็งแรงก็คือท่านนบีเนี่ยไม่ทิ้งเลย นะ เพียงแต่ว่าไม่ได้บอกเป็นฟัดดูเท่านั้นแหละ เป็นละหมาดสุนัตที่นบีไม่ได้ทิ้งเลย แข็งแรงมาก นะ การละหมาดสุนัตวิเตรเนี่ยนะครับ วิเตรความหมายของมันก็คือ มุกอบิลุชชะฟร เป็นคำที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เป็นคู่ก็คือ สิ่งละหมาดจำนวนขี้พี่น้อง นะ เป็นสุนัต นะ ส่วนเวลาของการละหมาดวิเตรเนี่ยนะครับ วักตุลวิตร เวลาของการละหมาดวิเตร นะอัลอัสลุฟีฮิมาตะกัดก็คือ บัยนัลอิชาวัลฟัจรคือเวลาของละหมาดวิเตรก็คืออยู่ระหว่างละหมาดอิชาแล้วก็ละหมาด ฟัจร แปลว่าละหมาดวิเตรเนี่ยอยู่หลังอะไรครับ อยู่หลังละหมาดอิชา นะ ท่านหญิงไอชะห์เนี่ยได้เล่าอย่างนี้ มิงกุลลิลไล อัลตะรอรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมินอาวะลิฮิวะมินอาวซะติฮิวะมินอาคิริฮิ ทุกๆคืนเนี่ยนะครับ <coughs> บางคืนเนี่ยนบีก็ วิเตร มินอาวะลิฮิ ในช่วงแรกของกลางคืน หรือบางคืนนบีวิเตร เอาซัตติฮีในช่วงกลางของกลางคืน หรือบางคืนวิเตรในช่วง ท้ายของกลางคืน นะเพราะฉะนั้น การละหมาดวิเตรเนี่ย นะครับ เป็น สิ่งที่นบีเนี่ยไม่ทิ้งเลยพี่น้องดูแล้วกันนะครับ จะได้ภาคผลบุญขนาดไหน แม้กระทั่งนบีเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเดินทางหรือ ไม่เดินทางนบีก็ละหมาดตลอดเลย เนียดยังไงครับพี่น้องละหมาดวิเตรเนี่ย ข้าพเจ้าละหมาดสุนัตวิตรีหรือข้าพเจ้าละหมาดสุนัตวิเตร3 รอกาต เพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา อันนี้ได้ หรือจะบอกว่าข้าพเจ้าละหมาดสุนัต วิเตร เพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ ส่วน อายะห์ ที่จะอ่านก็คืออ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ อ่านซูเราะห์ อะไรก็ได้ที่เราอ่านได้อ่านง่ายๆนะ อ่านซูเราะห์ที่เราอ่านง่ายๆ อ่านได้นะครับ หรือใครอ่านซูเราะห์อะไรไม่ได้เลยอ่านฟาติฮะห์อย่างเดียวนะครับพี่น้องได้ นะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ พูดถึงหะดีษ มากมายอุลามะเนี่ยบอกว่า การนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลายะตรุกุลวิตรอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่เคยทิ้งละหมาดวิเตรเลย มะอะรอกอะตัยิลฟัจร มินัสซุนะนิรรอวาติบ พร้อมกับรอกะสองรอกะของละหมาดฟะญัรเนี่ยนบีเนี่ยไม่ได้ทิ้งเลย ลาฮะดรอนวะลาซะฟารอนไม่ว่านบีจะอยู่ ที่บ้านก็ดีหรือนบีจะเดินทางก็ดี นะ ทีนี้ จำนวนรอกะอัต เช่นคนละหมาด วิเตรเนี่ยก็คือให้เป็นละหมาดสุดท้าย ละหมาดสุดท้ายในเวลากลางคืน เช่น เราละหมาดอิชาละหมาดสุนัต กอบดียะบะดียะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เรานอนแล้วเราตั้งใจจะตื่นแล้วก็ นอนหลับไปแล้วก็ตั้งใจจะตื่นขึ้นมาละหมาดวิเตรเนี่ย แล้วเราตื่นขึ้นมาเนี่ยอันนี้ได้ แต่ถ้าหากว่า เรากลัวว่านอนหลับไปแล้วแล้วเราไม่ตื่นขึ้นมาเนี่ย เราละหมาดวิเตรไปเลย ละหมาดวิเตรหลังละหมาดอิชาไปได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเรานอนอยู่ๆไปแล้วเราตื่นขึ้นมาเนี่ย เราก็ละหมาดอีกได้ นะเพราะฉะนั้น เพียงแค่เราคิดเนี่ยพี่น้องเราได้แล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านะครับอินนัลลอฮะกะตะบัลฮะซะนาติวัสซัยยิอาต ซุมมะบัยยะนะซาลิก แท้จริงแล้วองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กำหนดความดีและความชั่วมา ซุมมะบัยยะนะซาลิกและพระองค์ก็ได้ ชี้แจงนะครับ ฟะมันฮัมมะบิฮะซะนะตินฟะลัมยะมัลฮากะตะบะฮัลลอฮุอินดะฮุฮะซะนะกามิละ ใครก็ตาม ที่ตั้งใจจะทำความดีแต่ว่าเขาไม่ได้ทำ อัลลอฮ์ก็บันทึกความดีให้กับเขาแล้วหนึ่งความดีเห็นไหม เราตั้งใจก่อนเลยนะครับว่าเราตั้งใจจะตื่นขึ้นมาละหมาดวิเตร3 รอกะอัต ถ้าเราไม่ตื่นเราได้แล้วความดี แต่ถ้าเราตื่นล่ะ ว่ามันฮัมมาบิฮะซะนะตินฟะอามิละฮากะตะบะฮัลลอฮุอินดะฮูอัชรอกะตะบะฮัลลอฮุ ละฮูอัชรอฮะซะนาตินอิลาซับอิมิอะติน อิลาซับอิมิอะติดิอฟินอิลาอัฎอาฟินกะซีเราะห์ แต่ถ้าเราเนียดว่าเราจะ ตื่นขึ้นมาละหมาด เราตื่นขึ้นมาละหมาดจริงๆอัลลอฮ์บันทึกให้10ความดีบันทึกให้70 700ความดีจนกระทั่งนับไม่ถ้วนพี่น้อง อัลลอฮ์ เพียงแค่เราเนียดเท่านั้นแหละ เนียดดีไว้ก่อน นะคนเราเนี่ยจะยังไงก็ตามแต่เราเนียดให้ดี ตั้งเจตนาเลยท่านนบีนะบอกอินนามัลอามาลุบินนิยัต การงานทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเจตนาของเรา เจตนายังไงเราได้อย่างนั้น นะเจตนาทำอามัลอิบาดะห์โอ้อวดคนอื่นเราก็ไม่ได้อะไร แต่ถ้าเจตนาทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์เราได้ผลบุญ มากมายมหาศาลนับไม่ถ้วนมันอยู่ขึ้นกับจิตใจของเรา นะครับ นะ ขึ้นอยู่กับ <coughs> จิตใจของเรา นบีเนี่ยได้พูดถึงหะดีษมากมายเกี่ยวกับการละหมาด วิเตร นบีบอกว่าบาดิรุสซุบฮะ บินวิตร จงมารีบเร่งมาละหมาดซุโบฮ์ บินวิตร แปลว่าให้ละหมาดวิเตรก่อนละหมาดซุโบฮ์ นะ เห็นไหม ถ้าเราขวนขวายในการทำอามัลอิบาดะห์เหมือนกับที่เราขวนขวายริสกีเนี่ยอัลลอฮ์พี่น้องความดีเนี่ยเป็นกระบุง นะ วันหนึ่งเนี่ยเป็นกระบุงแหละความดี ไม่ไหวจะแบกกัน แต่เรา บางทีนะเรา ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องที่เป็นสุนัตเท่าไหร่ เพราะว่า อย่าลืมนะครับว่าเรื่องที่เป็นสุนัตที่เป็น ละหมาดกับดียะบะดียะเนี่ย อัลลอฮ์บอกกับ ท่านนบีนะเป็นหะดีษกุดซีบอกกับมาลาอิกะฮ์ว่า ดูซิว่าบ่าวของฉันคนไหนเนี่ย ที่เขาบกพร่องในเรื่องการละหมาดแปลว่าละหมาดเนี่ยผลบุญไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ละหมาดจิตใจอาจจะวอกแวกไปทางโน้นบ้างไปทางนี้บ้าง แล้วก็ อัลลอฮ์บอกกับมาลาอิกะฮ์ดูซิว่าเขามีละหมาดสุนัตกอบลียะบะดียะหรือเปล่าเอาความดีตรงนั้นมาเติมเต็ม นะเอามาเติมเต็ม มีแต่กำไรพี่น้อง นะครับ วันนี้เนี่ยกำไรอัลลอฮ์ริสกีถ้าพูดถึงเนี่ยเงินทองเราเก็บไม่หมดนะ กับความดีที่เราทำกันนะครับ นะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ บอกเป็นแนว ให้เราทำนะครับละหมาดวิเตร เพราะท่านไม่ได้ทิ้งเลย หะดีษ เล่าจากท่านจาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอย่างนี้ มันคอฟะมินกุมอัลลายัสตัยกิฎ อาคิรัลไลลินบีบอกให้เราเป็นแนวทางปฏิบัตินบีบอกว่าใครที่เขากลัว คนหนึ่งคนใดจากพวกท่านที่เขากลัวนะครับอัลลายัสตัยกิฎ กลัวว่าเขาจะไม่ตื่น ขึ้นมาตอนไหนอาคิรัลไลล ไม่ตื่นขึ้นมาในช่วงท้ายของกลางคืน ฟัลยูติดนบีบอกว่าให้เขาเนี่ยทำละหมาดวิเตรไปเลยตอนไหนอ่ะ เอาวะลัลไลลิให้เขาละหมาดวิเตรในตอนเริ่มแรกของกลางคืนไปได้เลยแปลว่าหลังละหมาดเอชาเนี่ยละหมาดได้เลยนะครับ แต่ว่าเรากลัวว่าเราจะไม่ตื่น วอลยัดกุด เสร็จแล้วก็ให้เรานอน ว่ามันตอมะอามินกุมอัยยุซัลลียะมินอาคิริลไลลี นั่นนบีเขาบอกต่อมาว่า <coughs> ใครก็ตาม ที่เขาตื่นขึ้นมา ละหมาดมินอาคิริลไลลี ในตอนท้ายของกลางคืน ฟัลยะกุมมินอาคิริลไลลี เขาจงละหมาดตอนท้ายของกลางคืนเพราะ ละหมาดในช่วง ดุอาก็ดีหรือการละหมาดก็ดีเนี่ยในช่วง ที่สองของกลางคืนเนี่ยดี นะครับ ดีที่สุด เพราะว่าเป็นช่วงที่คนอื่นเนี่ยเขากำลัง นอนกันอยู่ คนอื่นนอนกันอยู่เราตื่นขึ้นมาทำอามัลอิบาดะห์พี่น้องลองนึกภาพอย่างนี้แล้วกัน เช่น เราสมมติเราค้าขายนะครับ ร้านอื่นปิดหมดทุกร้านมีร้านเดียวร้านของเราเปิดอยู่เนี่ยมีเหรอคนจะไม่ซื้อพี่น้อง ใช่ไหม คนก็ต้องซื้อ เหมือนกันคนในขณะที่คนอื่นเขากำลังหลับไหลกันอยู่และเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์มีเราจะไม่ให้ เพราะฉะนั้น เราต้องให้ความสำคัญ ท่านนบีบอกต่อมาว่าฟะอินนะกิรออะตะอาคิริลไลลีมะฮดูเราะตุนวะซาลิกะอัฟฎอลู และการอ่านในการข้างในยามท้ายของกลางคืนมะฮดูเราะห์จะเป็นการอ่านที่ อยู่ทำให้หมายถึงอัลลอฮ์จะรับนะครับ วะซาลิกะอัฟฎอลและก็เป็นสิ่งที่อัฟฎอลประเสริฐที่สุดนะครับ ส่วน การละหมาดวิเตรนะครับ นะจำนวนของละหมาดวิเตรก็คือ ละหมาด1รอกอัตได้ หรือละหมาดทีเดียว3รอกอัตเลยก็ได้ ส่วนอายะห์ ที่เราจะอ่าน ฟาติฮะห์ อ่านซูเราะห์อะไรก็ได้หลังจากฟาติฮะห์ที่เรามีความถนัด มีความสามารถวันนี้พี่น้อง เรา ก่อนจะนอนหลังละหมาดอิชาเราละหมาดวิเตรเลยนะครับและเชื่อว่าอินชาอัลลอฮ์ตื่นเช้ามาเราจะได้ มีการใช้ชีวิตเริ่มต้นที่ดีกว่านะครับก็ฝากกับบรรดาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ดาวุฒิสิริเจริญ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์